อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนายเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับอืต่อให้เป็นราชาเมสซี่ก็คงไม่ไหวละวินาทีนี้นะครับ ทางด้านของไมเคิลโอเว่นครับตำนานคนนี้เห็นใจโคดี้กักโปมากๆเลยที่เลือกย้ายมาลิเวอร์พูลในช่วงที่ยากลำบากขนาดนี้นะครับมาผิดเวลาหรือเปล่ากักโปทางด้านตำนานอย่างไมเคิลโอเว่นครับได้พูดถึงโคดี้กักโป ว่าอาจจะย้ายมาที่ลิเวอร์พูลผิดเวลาครับจึงต้องเจอกับความยากลำบากขนาดนี้แถมบอกว่าต่อให้เป็นเลโอเนลเมสซี่ก็คงไม่สามารถงัดฟอร์มให้ฟื้นได้ณเวลานี้นะครับโอ้โหมาฟังกันหน่อยน่าสนใจจริงๆนะครับ เราต้องบอกว่าโคดี้กักโปครับเพิ่งย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปลายเดือนก่อนด้วยค่าตัวรวมเนี่ยสี่สิบสี่ล้านปอนด์และเมื่อคืนที่ผ่านมาครับได้ลงตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดที่สี่แล้วในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับจนตอนนี้ตั้งแต่กักโปมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันนะครับประตูหรือว่าแอสซิสต์ยังไม่ได้เลยรวมไปถึงผลงานทีมอย่างลิเวอร์พูลเองก็ไม่กระเตื้องครับจมอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอ้โหถือว่าสาหัสอยู่นะครับ แล้วเมื่อคืนนี้ครับไมเคิลโอเว่นรับหน้าที่วิเคราะห์เกมนี้ครับก็คือลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนั่นแหละในรายการของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับได้พูดถึงกักโปเขาบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วผมรู้สึกเห็นใจกักโปนะเพราะเขาย้ายเข้ามายังทีมที่ยังมีฟอร์มไม่สม่ำเสมอแบบสุดๆแถมความมั่นใจที่เคยมีในอดีตมันก็จางหายไปหมดแล้ว วันนี้กักโปมีโอกาสอยู่บ้างและชัดเจนเลยว่าเขากำลังพยายาม ผมมั่นใจว่ากักโปจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีในอนาคตแต่ตอนนี้ผมคิดว่าต่อให้เป็นเมสซี่มาก็คงไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งขึ้นมาให้ลิเวอร์พูลได้ เพราะนี่คืองานที่ยากจริงๆสาหัสมากเลยแล้วกูรูอีกคนที่นั่งข้างไมเคิลโอเว่นอย่างชอนไรท์ฟิลิปครับก็บอกว่า ผมคิดว่ากักโปเนี่ยกำลังพยายามมีส่วนร่วมกับเกมและสร้างความแตกต่างแต่เขากำลังเจอความยากลำบากในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ เมื่อกักโปเรียกความมั่นใจได้แล้วเราจะเห็นคุณภาพที่แท้จริงของเขาโดยเฉพาะเมื่อลิเวอร์พูลครอบครองบอลได้ดีขึ้นนั่นจะทำให้กักโปมีเวลาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาต้องการได้ตอนนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีความอดทนในตัวของกักโปหรือว่ากักโปต้องมีความอดทนกับทีมลิเวอร์พูลยังไงล่ะโอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของสองโกโรที่วิจารณ์โคดี้กักโปรวมไปถึงการเอาเลโอเนลเมสซี่มาเปรียบเทียบกับต่อให้เมสซี่มาเล่นให้ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ไม่สามารถงัดฟอร์มให้ลิเวอร์พูลฟื้นได้หรือเปล่านะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับทัศนคติของไมเคิลโอเว่นนะก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้นะฮะจัดมาแล้วฮะวา รุ่น